เราไปเรื่องบุญกันแล้ว
อืม จ้ะ
พี่ชอบวงการซีรีส์วายชอบไหมชอบดูซีรีส์วายไหม
ดูค่ะดูเหมือนกันเรา
เออตะกี้ก่อนเข้ารายการเราก็เพิ่งคุยกันอยู่เรื่องนึงที่จะเป็นภาพยนตร์ก็มี
ใช่ ค่ะ
แต่ล่าสุดเนี่ยซีรีส์วายในบ้านเราเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะไปฉายที่ช่องไหนนะก็โด่งดังทุกช่องเลยล่าสุดนี้เลยทางช่องเก้าเขาบอกเลยนะครับได้นำหนังสือรุ่นชื่อเรื่องหนังสือรุ่น
ค่ะ อืม ค่ะ
The Yearbook นะครับน้องมีนพีรวิชญ์นำทีมแสดงจากซีรีส์เนี่ยเขาเรียกเพิ่งแถลงข่าวกันไปนะครับโดยน้องมีนพีรวิชญ์นำทีมนักแสดงจากซีรีส์หนังสือรุ่น
ค่ะ ค่ะ อ่า
The Yearbook นะครับนำโดยน้องลิตเติ้ลเตชินมาแมนศุภกฤตต้นน้ำเปี่ยมชล แล้วก็เก็ตสรวุฒิแถลงข่าวเปิดตัวซีรีส์มีนเผยถือเป็นโอกาสที่ดีที่ซีรีส์ได้ฉายทางช่องเก้า
อ่า
ไม่คาดหวังว่าจะมีผู้ใหญ่ติดต่อมาเพราะก่อนหน้านี้ก็ตั้งใจทำแค่
ค่ะ
on air แบบออนไลน์อย่างเดียว
อืม
ลั่นเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าฟุ้งนะครับน้องยังบอกอีกว่าต่อจากนี้อาจจะไป on air ที่เกาหลีและก็ญี่ปุ่นด้วย
อู้
หวังอยากพาน้องๆไปต่างประเทศบอกเวอร์ชันนี้มีการปรับแก้จดจากคำติชมต่างๆของทุกคน
อืม
ซึ่งจะกลมกล่อมและก็ละเอียดมากขึ้นยันไม่ต้องห่วงเรื่องฉากหวานยังมีอยู่เพราะของเราไม่ได้มากอยู่แล้วยังสามารถอยู่ในเลทห้าทุ่มได้ซึ่งตอนนี้สามารถติดตามชมได้แล้วนะครับทางช่องเก้าทุกวันเสาร์เวลาห้าทุ่ม
อืม อ่าใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคลิปกันดู
ค่ะ
คือตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะมีแบบมีผู้ใหญ่มามาแบบว่าติดต่อหรือมาติดตามหรือว่าชวนเราไปฉายที่ช่องทางอื่นเหมือนกันครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็ตั้งใจจะทำเป็นแค่แพลตฟอร์มออนไลน์แค่นั้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของแบบนักแสดงทุกๆคนของทีมงานด้วยครับผมไม่กดดันนะคือคือไม่รู้ถ้าเป็นส่วนตัวมีนนะมีนรู้สึกว่าพอเราทำงานแล้วเรา มันก็เป็นอีกหนึ่งงานที่เราภูมิใจมากๆอ่ะฉะนั้นการที่ยิ่งมีโอกาสให้คนเห็นมากเท่าไหร่ก็ดีเท่านั้นครับผมเพราะว่านอกจากทางช่องเก้าก็มีต่างประเทศด้วยมีเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นด้วยฮะก็โอเคเลยนะสำหรับเราก็ได้กระแสวิจารณ์ที่ค่อนข้างดีมากเลยครับผมแล้วก็น้องๆทุกคนก็น่าจะโอเคกับกระแสตอบรับด้วย
สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ หนังสือรุ่น The Yearbook The Series นะครับ ก็กำลังจะขึ้น on ช่อง เก้า m c o t แล้วที่วันเสาร์เวลา ห้าทุ่มครับ แล้วก็จะมีทั้งช่องทางออนไลน์เพิ่มเติมเนาะทั้ง
อืม
วี ที วี ทั้งอะไรก็ลองดูกันนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันที่เราปรับแก้มาจากคอมเมนต์ติชมทุกอย่างจากแฟนๆที่เราได้รับมา
อืม
ก็ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ทำให้มันได้เวอร์ชันที่ดีขึ้นมาจากกว่าเดิมครับผม
อืม
อืม
เห็นไหมน่าดูมากเลยนะ
น่าดูมากเลยดูคู่พระนาง
ผู้จัดก็น่ารัก
ค่ะโอมฟลุกไงนะคะเพราะฉะนั้นก็ไปดูแฟนคลับเขานะคุณนะคะติดตามด้วยละกันนะเออเอาโอมฟลุกไงเขาเล่นในเรื่องในซีรีส์เอาเหรอคนละเรื่องเหรอ
เออ เออ อีกเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งเออไอ้นั้นได้แดง <laughs> ไม่เป็นไรไม่ผิดเพราะว่าต้อง
เอาเหรอ เอาเหรอ
เอฟ ซี นี่นี่นี่อย่างพี่เนี่ยอ่านี่เรื่องหนังสือรุ่นหนังสือรุ่น
เอาเหรอ นี่เนี่ยคนคนที่ยืนมุมไม่ได้ทาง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 ขวาเมื่อกี้ชื่ออะไรนะคะตัวสูงกับตัวเล็กอะชื่ออะไรนะ เติ้ลกับลิตเติ้ลกับอะไรนะ
เอานะเอาผ่านผ่านผ่านไม่เป็นไร แต่อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับนักเรียนตอน
เออ แล้ว ค่ะ
ตอนสมัยเรียนแล้วก็เป็นรุ่นรุ่นเดียวกัน ซึ่ง
อ่า
ซึ่งเหมือนเวลาตอนเราเรียนมัธยมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งเรื่องนี้ก็คือแบบอารมณ์ประมาณแบบหนังสือรุ่น
อ๋อ ลิตเติ้ลมาแมนโอ้ยโอมฟุกได้ไงเนี่ยไปติดโอมฟุกไปแล้วนะคะไม่เป็นไร
อ่า อ่ะ อินเกือบถอดไม่ออกพี่ก็เกือบไว้วินไปแล้วตะกี้อย่าว่าแต่โอมฟุกเลยเออ
อิน